ย่างไฟฟ้าไร้ควันมันไร้ควันยังไงนะ เวลาย่างมันก็ต้องมีควันนะ คือแบบป้ายยาที่แอดมินใช้งานเองจริงๆเนาะ เป็นรวมไอเทมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แบบแอดมินใช้เองในห้องนอนนะ ไม่ได้สุงสิงกับห้องครัวข้างล่างนะ เหมาะกับหอพักหรือว่าคอนโดนะ ที่แบบเรามีครัวพื้นที่จำกัดใช่ไหมทุกคน หลักๆก็จะมีเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันขนาด แปด ลิตรนะทุกคน ตัวนี้เดี๋ยวแอดมินเอาให้ดู ตัวนี้ก็ใหญ่ใช้ได้นะ แปด ลิตร เอาไว้แอดมินชอบเมนูนั้นมากเลยอะอะไรนะ เนื้อทอดแดดเดียวอะแต่ว่าไม่อยากใช้น้ำมันเนาะ ไม่อยากใช้เตาแก๊สด้านล่างด้วย นี่ ขนาด แปด ลิตรก็ใหญ่เหมือนกันนะทุกคน ทอดแบบใช้ความร้อนใช้ความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็เวลาสักครึ่งชั่วโมงถึงไหมไม่ถึงเนาะหรือ ยี่สิบ นาที ประมาณ ยี่สิบ นาทีอ่ะมันก็เหมือนเราทอดเลยอ่ะทุกคนตัวนี้อ่าแปดลิตร หม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นหม้อชาบูนะ เวลาแอดมินกินชาบูกินมาม่ากินลำหยอดเนาะประมาณใส่สองก้อนได้เลยทุกคน ร้อนแรงร้อนเร็วเหมือนกันมีปรับอุณหภูมิตรงนี้ด้วยนะ เสร็จแล้วต่อไปตัวนี้จะเป็นเครื่องปั่นอะเวลาแอดมินอยากกินอะโวคาโดปั่นอะเออก็ใช้ตัวนี้แหละทำเครื่องปั่นสมูทตี้ได้แล้วก็ทำ Slurpee ก็ได้นะทุกคนเห็นไหมเราก็แค่เวลาใส่น้ำใส่น้ำแข็งเนาะมีปริมาณบอกแล้วก็กดปื๊ดมันจะปั่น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 อะใช้งานง่ายอยู่นี่เดี๋ยวหมุนให้ดู นี่เห็นไหมทุกคน อันนี้เป็นใบมีด อย่างที่สามแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลย เครื่องปิ้งขนมปังเวลาเช้าๆอย่างเงี้ยแอดมินอยากกินขนมปังเนาะจบที่สองแผ่นนะ แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเออแหละ ขนมปังได้อะไรได้ ต่อไปอันนี้เลยที่ love ที่สุดนะ จะเป็นเตาย่างไฟฟ้า three in one นะ แต่ว่าแอดมินกดเลือกมาแบบเตาแบบเดียวใช่ไหมเรากดมาแบบเตาอันนึงเนาะก็คือเราจะย่างอย่างเดียว อันนี้คือเน้นย่างเลยนะ เพราะว่าตอนแรกอะแอดมินชอบกินเอ่อเนื้อย่างมาก แล้วก็เลยคิดว่าเออจะซื้อเตาที่แบบมีเตาย่าง แล้วก็มีเตาต้มอะไรเงี้ยที่มันต่อกันอะแต่แอดมินคิดว่าเฮ้ยมันมันไม่ค่อยเหมาะเอาแบบนี้ดีกว่า ย่างก็คืออย่างนี้ ต้มก็คือไปอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมทุกคนชอบตรงนี้มากที่ตอนแรกเขาโฆษณาไว้เนาะแอดมินก็ไม่เชื่อว่าเอ้ยไอ้คำว่าไร้ไม่ใช่ดิไอ้คำว่าไร้ควันย่างไฟฟ้าไร้ควันมันไร้ควันยังไงนะเวลาย่างมันก็ต้องมีควันนะที่ไหนได้ทุกคนตัวเนี้ยที่แอดมินตรงมือซ้ายนะที่จับจับอยู่เนี่ยมันจะเป็นเตาดูดแบบเทอร์โบนะ เวลาควันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะดูดดูดดูดเก็บไปเลย หรือว่าถ้าเราไม่อยากให้น้ำมันกระเด็นหรือว่าควันเยอะอย่างเงี้ยเราก็ปิดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเรียบร้อยไร้ควันน้ำมันไม่กระเด็นแล้วก็แบบ อันนี้คือดูพรีเมียมมากแอดมินชอบมากเลยยังผ่อนไม่หมดเลยนะเนี่ยผ่อนเดือนละแบบไม่กี่ร้อยอะทุกคน อันนี้จะราคาแรงสุดแต่ว่าแอดมินชอบมากมันดูแบบฮารูฮารานะมันดูพรีเมียม แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะเป็นอ่าใส่น้ำมันเวลาน้ำมันออกมาเนี่ย มันอย่างดีอะทุกคนตัวเนี้ยเพราะแอดมินเคยใช้รุ่นสามร้อยกว่าบาทอะที่มันย่างสรุปว่าไอเนี่ยสายไฟทุกคนมันร้อนมากแล้วมันเหมือนจะระเบิดอะพูดไม่ถูกตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเตาเนาะเสียวแล้วมันแป๊ะมันจะระเบิดแอดมินก็ตัดใจนะใช้รุ่นนี้ดีกว่าจบเลย ทั้งหมดก็คือไอเทมที่แอดมินใช้งานเองนะ แล้วก็พิกัดด้านล่างเนื้อเดี๋ยวแอดมินจะปักพิกัดไว้ให้ทุกรุ่นเลย ยังไงก็ลองกดช็อปดูก่อนได้นะ